ครับ มาเป็นตัวแทนของบริษัท HAFELE นะครับ ก็คือตอนนี้ HAFELE ของเราอ่ะไม่ได้ขายแค่ฮาร์ดแวร์และเฟอร์นิเจอร์ fitting แล้วนะครับ เรา customize ตัวอลูมิเนียมและกระจกพร้อมติดตั้งใช่ครับ แล้วก็ทำตามแบบของลูกค้าได้หมดเลยครับ
อืม
ก็คือเป็น
ใช่
applicator ของงานอลูมิเนียมไปเลย
ใช่ใช่ครับอ่า
อันนี้อันนี้ไอรูปแบบของเขาเป็นอะไรเป็นเหมือนอ่ายูโรหรือ semi Euro
เป็น Euro profile ครับใช่
เป็น Euro profile อย่างเดียวแต่ไม่มี semi เป็นเป็นไซส์ยูโรอย่างเดียว
ใช่ครับ
เออของเรามียูโรอย่างเดียวอืม
ครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยของเราใช้ของ Guardian
อ่าฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึงที่เราอยากจะแนะนำก็คือประตูจอดรถ ประตูลงรถอัตโนมัติ
อ๋ออ๋อประตูลงรถสำเร็จรูป
อันนี้เราก็ เราก็ติดตั้งผลิตและติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ สาม เมตรจนถึง สิบเอ็ด เมตรได้เลย
span จาก สาม เมตรไปถึง
ใช่ครับ
สิบเอ็ด เมตรไม่มีเสากลาง
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเสากลางความสูงที่
ใช่ ความสูงได้ สาม เมตรครับ ก็คือเราดึงขึ้นไปอยู่บนฝ้า
ความสูง อ่าอ๋ออ๋อหมายถึงว่าดึงแล้วให้ไปนอนอยู่ในฝ้าใช่ไหมไม่ได้ม้วน
ใช่ครับ ไม่ได้ม้วนครับ
ไม่ได้ม้วน ไม่ได้เป็นระบบม้วนอ่า
ดึงขึ้นไปอยู่บนฝ้าครับ ใช่
โอเคโอเค
ครับ
อันนี้น่าสนใจน่าสนใจผมว่า
ครับอันนี้คือ
กำกำลังมาเลย
project reference อลูมิเนียมครับ
พวกพวกบอสบอสทั้งหลายน่าจะชอบมากๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ โอเคครับครับ
รถหรูรถหรูขอบคุณ HAFELE มากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ